สวัสดีค่ะ อีฟ imfly Studio นะคะ วันนี้ค่ะ episode นี้อีฟจะมาแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้น อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อว่า Trapeze เป็นอุปกรณ์ที่คนจะไม่ค่อยเห็น จะเป็นการชินมาก ๆ ที่เราจะเห็นคนเล่นกายกรรมเล่น aerial เนี่ยบน hammock บน silk แต่อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเห็นหาดูได้ยากมาก แต่เชื่อไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในโชว์กายกรรมทั้งหลาย ตามโชว์ละครสัตว์ที่มีมาแบบโอ้โห ห้าสิบหกสิบ ปี เราจะเห็นอุปกรณ์นี้เป็นชิ้นแรก ๆ ในการโชว์ แต่ว่าอีฟเชื่อว่าทำไมเราไม่ค่อยเห็น เพราะตั้งแต่อีฟเล่นมาอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ถือว่าท้าทายแล้วก็ยากไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ความแข็งแรงในช่วง upper body ใช่ไหมในการโฮตัว นึกถึงสมัยตอนเราเด็กๆอะค่ะ ที่เราเล่น monkey bar หรือเราโหนบาร์เราจะใช้อย่างนี้ ใช้มือโหนไป เทคนิคเดียวกันลักษณะคล้ายกัน แต่ความยากของมันคือ พอเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะไปทำท่าไปโพสท่าต่างๆ มันไม่ใช่แค่โหนแบบนี้แล้วอะแต่มันเป็นการโหนปุ๊บแล้วเราจะต้องเอาตัวขึ้นไปอีก แล้วเราก็ต้องทำท่าต่างๆ อีกมากมาย เพราะฉะนั้นระดับความยากมันก็จะมีมากขึ้นเป็นระดับไปนะคะ แต่ว่าเสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยคือที่เวลาเราเล่นคู่กัน หรือว่าที่เรียกว่า duo trapeze เนี่ย มันจะสนุกและหวาดเสียว แล้วมันจะเป็นเวลาทุกครั้งที่อีฟทำโชว์ มันจะเป็นโชว์ที่เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็เรียกเสียงแบบ <gasps> ตื่นเต้นตกใจจากผู้ชมได้มากที่สุด แต่อย่างว่าล่ะค่ะ พอมันหวาดเสียว มันก็ทำให้คนไม่ค่อยกล้าเล่นเขาเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร คลาสที่นี่อีฟมีตั้งแต่basic เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูว่า สาม ท่าที่อีฟจะมาสอนนั้น เป็นท่าอะไรบ้าง และน่าหวาดเสียวจริงหรือเปล่าค่ะ อีฟจะมาอธิบายในลักษณะเฉพาะตัวของอุปกรณ์ชนิดนี้ก่อนนะคะ คือเท่าที่เห็นเห็นไหมลักษณะจะเหมือนชิงช้าค่ะ แต่เป็นชิงช้าในเลเวลที่มันอยู่สูงขึ้นอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วพอเรานึกถึงว่าตอนเด็กๆ เอ๊ะเราก็เล่นชิงช้านี่นะเราก็มีความซนในการที่ยืนบนไอ้ตรงที่นั่งชิงช้า แล้วเราก็โยกไปมานี่นาพอได้คอนเซปต์และไอเดียแบบนี้ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอีฟจะลองตั้งแต่อยู่บนพื้นขึ้นไปนั่งบนชิงช้า แล้วก็ขึ้นไปยืนบนชิงช้าให้ดูก่อนก่อนที่เราจะเริ่มท่านะ ก่อนอื่นนะอีฟจะขึ้นไปด้วยท่า frog straddle เหมือนเดิมนะคะ จากที่ทำในคลิปก่อนๆนะ โอเค ยกตัวอึ๊บเอาสองขานะคะ ไป hook ที่บาร์ค่ะ ที่เหล็กนะ เสร็จปุ๊บยกตัวขึ้น เอามือไปจับเชือกให้สูงที่สุดค่ะ จังหวะนี้นะ เตะหนึ่งขา แล้วเรากดขาที่เตะลงพื้นพร้อมกับ wave ตัวยกหน้าอก กลับขึ้นมานั่งค่ะ อ่าเราก็นั่งบนชิงช้าและแต่แค่เป็นชิงช้าของผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็จะสูงหน่อยแล้วก็หวาดเสียวนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเกร็งลำตัวดีๆ ถ้าเราไม่เกร็งลำตัวเราโยกไปโยกมาเห็นไหมมันก็จะสั่นนะ ทีนี้เราจะขึ้นไปยืนค่ะ อีฟจะสาวมือขึ้นสูงนะซิงก้นลงค่ะ ให้บาร์อยู่ที่เข่านะคะ เราใช้หนึ่งขา ถีบไปข้างหน้า โอเคไหมแล้ว wave ตัวขึ้นค่ะ เอิด ขึ้นมายืนแล้ว ทีนี้ค่ะ ถ้าเราจะขึ้นไปอยู่บน trapeze ให้สวยงามให้สง่างามนะ เราจะต้องเขย่งขาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการเขย่งขามันจะทำให้เราเกร็งหน้าท้อง แล้วเราก็เกร็งก้นไปด้วยในตัว การยืนของเราก็จะมั่นคงและสมดุลมากขึ้นค่ะอ่าทีนี้ก็จะเห็นภาพแล้วว่าความหวาดเสียวของเขาเป็นยังไงนะ โอเคค่ะ เวลาจะลงวางขาลงเต็มๆ เตะหนึ่งขาไปด้านหน้าขนานพื้นแล้วเราค่อยๆงอขาขวาลงมาค่ะ ก้นเราก็จะวางลงไปที่บาร์ แล้วกลับมานั่งแล้ว มาค่ะท่าที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราขึ้นมานั่งบน trapeze ได้แล้วนะ ท่านี้นะคะอีฟจะสอนให้แบบละเอียดยิบ เพราะว่าเวลาภาพออกมามันจะดูแบบโหความสวยหลักล้าน เหมือนอารมณ์ที่เขาเวลาขายของวิวหลักล้าน แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เริ่มต้นเลยอีฟจะนั่งเฉียงตัวนะ เพื่อเอาก้นค่ะ วางที่วางที่บ่าตรงกลางก้น และอีฟจะเอาไหล่ขวาออกมาด้านหน้านะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตเชือกจะอยู่ตรงสะบักขวาหรือกึ่งกลางของหลังนะคะ ทีนี้อีฟจะเอียงคอเพื่อให้หูขวาเนี่ยล็อกไว้ โอเค position จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้กลับมามองที่เชือกด้านหน้าค่ะ โอเค เกร็งลำตัวนะคะ เพื่อเอาขาขวาขึ้นมาถีบที่เชือก โอเค นั่งให้รู้สึกว่าเราปกตินะ นั่งให้เรารู้สึกว่าเราหา balance เจอ เพราะฉะนั้นถ้าหลังชนเชือกข้างหลังได้ยิ่งดีนะคะ ยิ่งปลอดภัยเราจะรู้สึกว่ามันมั่นคงมากขึ้น โอเค ขาขวาค่ะ อีฟจะยกขึ้นมา <laughs> ท่านี้นะ ใช้ความเกร็งตั้งแต่นิ้วเท้าเลยนะคะ มหัศจรรย์มาก โอเค ใช้อีฟจะใช้ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ล็อกเข้าไปที่เชือกอย่างนี้นะ แล้วเราเกร็งนะคะพอยเท้า ถ้าใครไม่ไหวอีกหนึ่ง option ที่ง่ายขึ้น คือใช้ฝ่าเท้านะคะ ถีบเข้าไปที่เชือก โอเคไหม อันนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะ และเอามือค่ะมาจับที่ตา ตาทั้งสองมือนะคะ จับลักษณะที่มันหันหลังฝ่ามือเข้าหาหน้าตัวเองแบบนี้ โอเค เมื่อเราพร้อมเก่งหน้าท้องดีๆนะคะ เราจะยังไม่ไปไหนค่อยๆถีบขาขวาตึง โอเคไหม และเอาขาซ้ายค่ะ opposite ด้านตรงข้ามกับขาขวา โอเคไหม อยู่อย่างนี้ก่อนทำใจหายใจเข้าลึกๆนะคะ ดูนะ ยกก้นขึ้น แอนตัวนอนหงาย เก่งก้นเยอะๆ แล้วค่อยๆผ่อนเอาก้นลงก่อน เก็บคอ แค่นี้เอง เอาขาซ้ายกลับที่เดิม ขาขวาหย่อนลงมาที่เดิม เสร็จ ท่าที่หนึ่ง เป็นไงวิวหลักล้านอย่างที่อีฟบอกไหม ท่าแรกนะคะ อีฟให้ชื่อว่า Sleeping Beauty เพราะว่ามันดูแบบนอนแบบสวยๆ แต่ในความในใจคือเวลาคนขึ้นไปนี่คือตัวสั่นยิกๆนะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าคลาสแรกๆเนี่ยที่มา trapeze จะไม่อยู่สูงขนาดนี้นะคะ จะอยู่เตี้ยลงไปในลักษณะที่แบบว่าเราไม่หวาดเสียวมาก แล้วก็จะมีครูคอยดูแลตลอดนะคะอ่ะมาถึงท่าที่สองค่ะ อีฟให้ชื่อว่าท่า Angel นะคะ เป็นท่าที่สวยหลักล้านอีกเช่นเคยค่ะ เราจะเริ่มจากท่านั่งจบจากท่าเมื่อกี้เนาะ โอเค ดูอีฟดีๆนะ อีฟจะใช้มือจับที่ตานะคะ ระหว่างตาจับเชือกที่เลเวลระดับตา โอเค แล้วอีฟจะ sink ก้นลงไป คือเอาก้อนก้นหย่อนลงไป ให้บาร์อยู่ที่เข่านะคะ โอเค เห็นอีฟนะ อีฟจะเอามือซ้ายนะคะ ก่อนหน้าจะเอาย้ายมือซ้าย อีฟจะกระเถิบเข่าขวาไปอยู่ชิดเชือกด้านขวา โอเค และอีฟจะเอามือซ้ายนะคะ หันฝ่ามือเข้าหาหน้าตัวเอง จับไว้ที่บาร์ชิดข้างซ้าย โอเคไหม มือขวาค่อยๆสไลด์ลงมาจับคู่มือซ้ายนะคะ ขาขวาอีฟจะเตะขึ้นไปสูง แล้วกระดกเท้าเข้าหาตัวเองหรือว่าเฟล็กขานะคะ พร้อมแล้วเก่งหน้าท้องดีๆ เก่งก้นดีๆนะ แล้วปล่อยมือขวานะคะ แนบหู แล้วเราจะนอนคว่ำลงไปเลยค่ะ โดยใช้เข่าซ้ายติดอกมองไปด้านหน้า แค่นี้ท่า Angel นะ ท่าต่อมาค่ะ Table Top อีฟจะเอาขาซ้ายมุดเข้าไปในรูตรงบาร์นะ แล้วยืดตัวออก อ่า โอเคไหม จบท่าค่ะ อีฟจะเอาสองมือจับฮุกขาขวาเข้าไปที่เดิม ขาซ้ายอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วเฟกขาเข้าไป เอ๊บเออ เอ๊แค่นี้เอง เก่งหน้าท้องเยอะๆ จะได้ไม่หนักมาก โอเค กลับค่ะ เก่งหน้าท้องขึ้นมาเหมือนเราซิทอัพเนาะ เอาสองมือจับนะคะ ลงจากเชือกแล้ววับ จบไปแล้วนะคะกับ สาม ท่าที่อีฟเอามาโชว์ เอามาสอนให้ดูในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะเห็นว่าลักษณะของท่าของ trapeze อ้าว มันสวยนี่นา วิวหลักล้านแบบที่ครูอีฟบอกจริงๆด้วย ซึ่งมันเป็นแบบนั้นนะคะ และมันเป็นเสน่ห์ของ trapeze อีกหนึ่งอย่าง เพราะว่าท่าเขาจะดูสวยแล้วก็ space เขาจะดูค่อนข้างเยอะ มันดูลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่จริงๆเราใช้ขาถีบได้ เราใช้มือดึงได้ ลักษณะเขา space ในการเล่นเลยไม่ได้มีอยู่แค่สามเหลี่ยมนี้เนาะ มันจะมีเป็นเส้นรอบวงกว้างๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปได้เยอะมาก แล้วก็ครูที่นี่สอนแบบละเอียดยิบนะคะ เพราะว่าอีฟตั้งใจจะสอนให้ทุกคนเล่นได้ตั้งแต่นับหนึ่งเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าด้วยความที่อีฟไม่ค่อยเห็นคลาส trapeze เยอะนักในเมืองไทย เลยตั้งใจว่าจะให้คนไทยเล่นกีฬาชิ้นนี้ได้บ้าง แล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ โอเค ถ้าใครอยากเห็นอีฟนะคะ อยู่ใน trapeze อีก หรือว่ามาสอนเทคนิคบ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าอยากให้มาทำท่าท่าไหนบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ และอีฟหวังว่าจะเจอกันอีกทีในคลิปหน้าค่ะ